ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เจอกัน EP ที่ 3 แล้วนะครับ ที่ผมกลับไป หาคุณปู่นะครับ ไปส่งปู่ ก็คลิปนี้มีข้อผิดพลาดหลายอย่างนะก็คือไฟล์กล้องมันมีปัญหา แล้วก็เหมือนตัวไมค์ของผมมันมีปัญหาก็คือไฟล์มันไม่มีเสียงนะครับ มันจะไปมีเสียงตอน ช่วงท้ายๆที่ผมถึงที่หมายแล้วนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็คือเสียงหายหมดเลยนะครับ ก็ พยายามตัดแล้วก็เท่าที่จะตัดได้แล้วกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายละที่จะ ลงนะครับ ก็ ยังไงก็รับชมกันอย่างสนุกนะครับ
ไม่เหมือนกัน ก็เลยต้องมานั่งเขียนเรียบเรียงให้เป็นเรื่องราว อากาศหนาวๆจิบเบียร์เบาๆนั่งมองดูรูปของเรา หวังว่าเธอคงสบายดีส่วนฉันก็ยังเหมือนเดิม แม้ไม่มีวันที่เธอและฉันจะกลับมาเป็นอีกเหมือน
ยังคิดถึงกันอยู่บ้างหรือเปล่าในวันที่เหงาบางครั้งบางคราวฉันเขียนจดหมายถึงเธอฉันเขียนจดหมายถึงเธอยังคิดถึงกันอยู่บ้างหรือเปล่าในวันที่เหงาบางครั้งบางคราวฉันเขียนจดหมายถึงเธอเพียงแค่ไม่เคยได้ส่ง
เคย
ตอนนี้ผมออกมาจากตัวเมืองอุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็กำลังมุ่งหน้าไปที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
Okay.
ก็ทางมันจะตรงๆแบบนี้เรื่อยๆนะขี่เพลินๆก็จะแบบเคลิ้มๆหน่อย <laughs> แล้วมันก็จะแบบเสี่ยงต่อการหลับในนะครับ เมื่อกี้สายไมค์หลุดนะครับ ไม่รู้ที่ผมพูดทั้งหมดนี้จะได้ยินหรือเปล่านะตั้งแต่ถ่ายตั้งแต่อุตรดิตถ์อะ โหดูต้นข้าวโพดเขาดิ สวยมากเลย เรียงสวยมากเลย ไป ยาวๆครับ
ก็แวะพักนะครับ ตรงพักที่ศาลานะครับ ตรงนี้เขาชื่อว่า ถนนสายเอเชียพิษณุโลกอุตรดิตถ์นะครับ มันก็เป็นสี่แยกไฟแดง สุดท้ายก่อนที่มันจะขึ้นเขานะครับ ก็ถ้าเลี้ยวขวาไปมันก็จะไป บ้านแม่เพื่อนผมพอดีเลยผมก็เลยชอบแวะตรงนี้นะครับ แวะพักแวะอะไรตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้า หลังจากนี้นะครับ มันก็จะตรงยาวๆเลยเป็นถนนที่ตรงมากๆเลยนะครับ ก็แวะพักก่อน ตอนนี้ 4 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ถึงบ้านน่าจะหลาย อีกสักหลายชั่วโมงอยู่นะครับ น่าจะดึกๆเลยนะครับ เรียบร้อยครับ อาการเริ่มออกแล้ว รู้สึกบางโซ่ของผมจะมีปัญหาแล้วนะครับ มันเหมือนน็อตมันจะเกลียวหวาน แล้วก็ เหมือนจะหลุดกอกแกกกอกแกกกอกแกกตลอดเวลาในเวลาขี่รถนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็เหลืออีกประมาณ 200 โลถึงจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แล้วก็อีก 150 โลนะครับ จากนครสวรรค์ไปที่บ้านผมนะครับ ผ่านจังหวัดอุทัยธานี ก็ เบ็ดเสร็จแล้วเหลือ 350 โลเนาะ ก็ ก็ครึ่งทางเนาะตอนนี้มาได้ครึ่งทางละเพราะว่า พิษณุโลกก็เหมือนเป็นตรงกลาง ก็ เหมือนเป็นครึ่งทางของการเดินทางครั้งนี้นะครับ ก็น่าจะอีกหลายชั่วโมงอยู่นะครับ เพราะว่าผมก็ออกมาตั้งแต่บ่ายหนึ่งเนาะตอนนี้ก็4 โมงเย็นละ แสดงว่าผมต้องรีบไปนะครับ ไม่งั้น น่าจะถึงบ้านมืดเลยนะครับ
Okay.
โอเคครับ ก็มาเรื่อยๆเนาะเป็นทางที่ตรงมากเลยนะครับ แต่ว่าวิวข้างทางนี้ก็ สวยใช้ได้เลยนะครับ มี นาข้าว มีข้าวโพดอะไรเงี้ย ถือว่า สวยดีครับ ชอบมากเลยนะครับ แล้วก็พอขี่มาได้สักพักหนึ่งนะครับ เข้าเขตจังหวัดพิษณุโลก ผมก็ จะเลี้ยวขวานะครับ ไปที่อำเภอพรหมพิรามนะครับ มันเป็นเหมือนทางลัดเนาะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเข้าเมือง เข้าในตัวเมืองพิษณุโลกนะครับ เพราะว่าผมรถมันติดไง มัน GPS มันก็เลยให้มาเลี่ยงทาง อำเภอพรหมพิรามนะครับ มันก็เป็นทาง หมู่บ้านนะครับ ก็เป็นนาข้าวเป็นอะไรที่แบบสวยมากๆเลยนะครับ แต่ว่า คือทางหมู่บ้านตรงนี้มันมีงานศพพอดีนะครับ ก็เลย ทำให้ผม ร้องไห้อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่า มันทำให้ผมคิดถึงปู่เนาะว่ากลับไป ก็ต้องเจอแบบนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ย นะครับ แต่ก็ผ่านไปแล้วก็ ผมก็ขี่มาถึงตรงที่มันปลูกข้าวแบบ โคตรกว้างอ่ะ น่าจะเป็นแบบร้อยๆไร่เลยนะ อากาศก็ดีนะครับ ลมพัดแล้วก็ช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยโอ้โห ฟินบอกเลยโคตรฟินนะครับ โคตรชอบเลยนะครับ ก็เป็นอำเภอที่สวยสวยมากครับอำเภอพรหมพิราม แล้วก็สิ่งที่ผมซวยมากกว่านั้นก็คือผมขี่มาเรื่อยๆแล้วผมลืมดูว่า เบ็ดเสร็จคือน้ำมันแม่งหมดเว้ยแล้วมันก็ดับคามือเลยอะ <laughs> ยังดีนะครับที่มี ถังน้ำมันสำรองอยู่ใต้เบาะนะครับ ก็เลยเติมน้ำมันนะครับ จน ไปหาปั๊มต่อไปเจอนะครับ ไม่งั้นน่าจะ มีเข็นนะครับ <laughs> ก็อย่าลืมมีถังน้ำมันสำรองด้วยนะครับ ถ้าเกิดขี่รถไกลๆนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับผมก็หาปั๊มเจอนะครับ ก็แวะปั๊มทำเติมน้ำมันเติมใส่ถังสำรองอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ไปล้างหน้าล้างตานะ เพราะว่าตอนนี้เพลียเริ่มไม่ไหวแล้ว แล้วก็ไปหาอะไรกินในเซเว่นนะครับ ซื้อพวกน้ำ หวานน้ำอะไรเงี้ยกินนะครับ ก็ ออกเดินทางไปต่อนะครับ จน เริ่มทางไปนครสวรรค์นะครับ ที่ เป็นระยะทางที่เริ่มตรงตลอดเลยนะครับ ก็ ด้วยความโชคดีครับ <laughs> เสียงไฟล์วิดีโอกลับมานะครับ แต่กลับมาไม่กี่คลิปนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายมันก็หายไปอีกนะครับ <laughs> ก็ซวยๆนิดนึงครับ ก็เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ ก็เริ่มเย็นเริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตี 1 ทุ่ม 2 ทุ่มนะครับ โอ้โห เริ่มมืดเริ่มมืด แล้วขออนุญาตพูดนิดหนึ่งนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ ผมว่าถนนค่อนข้างที่จะแย่ แล้วก็ห่วยแตกนิดหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะหลายทางนี่คือแบบโอ้ขี่แล้วแบบรถจะพังอ่ะ ผมเกือบล้มเกือบอะไรเงี้ย มันจะมีพวกคอสะพานมีอะไรเงี้ยนะครับ แบบ ค่อนข้างขี่ยากนะ ตอนกลางคืนยากกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ แล้วก็ขอพูดตรงๆว่าถนนแย่นะ แล้วก็ ขี่มาสักพักหนึ่งผมไปเติมลมยางเพิ่มแล้วมันแข็งเนาะ ด้วยความที่ถนนมันก็แย่อยู่แล้วเนาะ ขี่กระแทกปักปักปักจนบางโซ่ของผมนี่ มีปัญหานะครับ น็อตหลุดก็เลยต้องแบบ มีน็อตสำรองไว้แล้วก็ขันอะไรเงี้ยให้มันแน่นนะครับ ก็ ฝากนิดนึงนะครับสำหรับผู้ใหญ่ที่ดูแล ถนนจังหวัด พิจิตรนะครับ ก็หลายทางแย่มากครับ พอมาขึ้นเรื่อยๆเริ่มมืดเริ่มอะไรเรื่อยๆนะครับ โอ้แบบ รถก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ ขี่ยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ามองอะไรไม่ค่อยเห็นนะครับ แล้วผมก็ ไม่ค่อยรู้ทางแบบว่าตรงนี้ตรงนี้มันมีที่เลี้ยวมันควรระวังนะอะไรเงี้ยนะครับ ก็ขี่ยากมากๆครับ ขี่ยากกว่าตอนกลางวันเยอะนะครับ ก็มาเรื่อยๆเนาะ จนถึง ม.นเรศวร ผ่านม.นเรศวรก็ ตรงเรื่อยๆครับ ตามทางยาวๆเลยเป็น น่าจะ 130 กว่าโลนะ 132 โลนะครับ แล้วก็มาถึงเรื่อยๆตรง เลี้ยวขวาเป็นทางที่เด็กแว้นชอบมาแว้นกันนะครับ ที่นครสวรรค์อ่ะ มันเป็นทางตรงแล้วก็มีนาข้าวแบบกว้างๆตรงๆนั่นเลยอ่ะ <laughs> ผมเห็นเด็กแว้นเขาชอบมาแว้นกันแถวเนี้ยนะ <laughs> ก็กลับมานะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ เข้าจังหวัดอุทัยธานีนะครับ จังหวัดอุทัยธานีเนี่ยต้อง เน้นนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเหมือนเป็น จังหวัดที่ไม่ใช่ทางผ่านแบบนครสวรรค์หรืออะไรเงี้ยนะครับ ทางที่ผมไปเนี่ยมันมืด สุดๆเลยครับ มืดแบบโอ้โหไม่โคตรน่ากลัวเลยอะ แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่มันมืดผมจำได้ว่า ตรงข้างทางอะมันจะคือทางมันจะเป็นเขาเหมือนกันเนี่ยแหละครับ แต่เขามันจะไม่ชันไม่สูงเหมือนภาคเหนือนะครับ แต่ว่าผมจำได้นะว่าไอ้เขาอะไรตรงนี้มันจะมีศาลพระภูมิอยู่อะ แล้วผมขี่มืดๆตรงนั้นคนเดียวแล้วโอ้ย ท่องภาวนาในใจนี่ขนลุกเลยนะครับ แบบสุดๆอะ แบบไม่อยากมองกระจกหลังเลยนะ ผมก็ขี่เรื่อยๆแบบ ไม่มีทางเลือกนะ ก็ต้องขี่มาเรื่อยๆนะครับ จน ผ่าน ไปได้นะครับ <laughs> แล้วก็ลืมบอกนะครับ ผมก็มาเรื่อยๆจนถึงปั๊มเนาะ ปั๊มตรงนั้นก็จะเป็นปั๊มที่นครสวรรค์นะครับ จากปั๊มถึงบ้านผมก็150โลนะครับ แล้วก็ผมมาเรื่อยๆ จนถึงอำเภอด่านช้างนะครับ ทาง อุทัยธานีต้องขออนุญาตเรียนนิดนึงนะครับ ทางดีแต่ว่า ไฟไม่ค่อยมีนะครับ ก็คงเข้าใจแหละ เป็นจังหวัดที่ไม่ค่อยมี มันไม่ใช่ทางผ่านแบบหลักเนาะ ก็เลยไม่ค่อยมีไฟก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่พอมาถึงจังหวัด อำเภอด่านช้างนะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ด่านช้างเนี่ยเป็นอำเภอที่อยู่บนสุดของ จังหวัดสุพรรณนะครับ มันติดจังหวัดอุทัยธานี ผมก็ไปแล้วก็ ด้วยความที่อะไรไม่รู้นะ ไมค์มันติด ไมค์กล้องโกโปรมันติดเฉยเลยนะครับ ติดก็เลยเรียบร้อย ก็เลยอัดคลิปมาได้นะครับ ก็จะเป็นเหตุการณ์ในตอนนั้นโดยที่ผมไม่ได้มาพากย์ในตอนนี้นะ ก็จะเป็นอีกอรรถรสหนึ่งที่ เข้าใจความรู้สึกของผมในตอนนั้นละกันนะครับ
โอเคครับทุกคน ผมถึงอำเภอด่านช้างแล้ว เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่งานไปไหว้ปู่ก่อนนะครับ สิ่งต่อไปนี้อยู่ข้างหน้าตรงนี้ คือสิ่งที่ผมต้องยอมรับความจริงให้ได้นะครับ ผมจะไม่หลอกตัวเองแล้วผมจะต้องยอมรับความจริงให้ได้ <sighs> ก็เดี๋ยววันนี้ผมนอนเฝ้าปู่ที่นี่นะครับ
นี่ครับเวลาออกมาจากบ้านใช่ไหม ก็ตรงนั้นเป็นทางเข้าเนาะ เนี่ยปู่ผมก็จะนอนอยู่ตรงนี้ตลอดเลยนะครับประมาณ1 ปีที่ผ่านมาปู่ก็จะนอนตรงนี้นะครับแล้วก็ย่าก็จะนอนตรงนี้นะครับก็เขาจะคอยดูแลกันนะครับแต่ว่า จบงานเดี๋ยวต้องเอาเตียงไปคืนที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ <sighs> นี่เป็นหมา2 ตัวที่ปู่ผมเลี้ยงไว้นะครับมัน ปู่ผมก็ขุนมาตั้งแต่เล็กๆเลยมีหลายรุ่นครับหมาที่บ้านผม เขาคงทรมานอะนอนอยู่แต่ตรงเนี้ยตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็ขยับไปไหนไม่ได้นะครับนอนอยู่บนเตียงแล้วก็มีทีวีตรงนั้น1 ตัวให้เขาดูทีวีนะครับแก้เซ็ง อันนี้ไว้รองขาเขานะ นั่นไว้ให้เขาหนุน <sighs> ถ้าเป็นผมก็คงอึดอัดนะนอนอยู่บนเตียงแล้วมันก็ร้อนด้วยนะครับ เพราะว่าที่ภาคกลางอากาศมันร้อนเนาะเคยคิดเล่นๆนะถ้าผมเป็นปู่ผมก็คงทรมานนะเดินไม่ได้แล้วก็แบบ กินข้างหลังมาเขาต้องกินสายอาหาร <sighs> แต่คนเราเกิดมาก็ต้องตายเนาะผมไม่เคยคิดนะว่าตัวเองจะอยู่ถึงอายุ100 ปีอะ70-80ผมว่าผมก็เยอะสำหรับผมแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้อายุ20แล้วก็ 1/4 ของอายุทั้งหมดแล้วนะ 25% แล้วอะของชีวิตเราอะ ผมยังทำอะไรได้ไม่เต็มที่ยังไม่ได้ถึงฝันยังมีฝันอีกหลายอย่างที่อยากทำอะการสูญเสียครั้งเนี้ยมันทำให้ผมได้อะไรหลายๆอย่างเลยนะครับทั้งการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยแบบตอนแรกผมพยายามทำใจนะให้ได้นะครับที่บ้านบอกไม่มีใครฝันถึงปู่อะไรเลยนะ แต่วันที่ปู่เสียคือตอนเช้ามืดตอนตี 3อะผมฝันถึงปู่ฝันว่าผมยืนกระต๊อบท้ายไร่อะมันจะเป็นเหมือนเป็นกระต๊อบมีสระน้ำมีกระต๊อบผมกับปู่จะไปนอนตรงนั้นด้วยกันทุกวันนะครับผมฝันว่าผมอยู่กับปู่ที่นั่นนะครับแล้วแต่ว่าผมกับปู่ไม่ได้พูดอะไรกันนะก็เลยรู้สึกแบบคิดถึงเขาเนาะถึงเวลาจริงๆอะไรจริงๆมันต้องทำใจได้อะ ตอนแรกมันก็เสียใจนะแต่ตอนนี้มันเริ่มทำใจได้แล้วนะครับสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากฝากให้กับ ใครหลายๆคนที่ติดตามผมอยู่นะถ้าเกิดยังมีพ่อมีแม่หรือว่ามีคนที่เรารักอยู่นะครับก็พยายามดูแลกันให้มากที่สุดดูแลกันเอาใจใส่กันนะครับเพราะว่าพอถึงวันที่มันต้องสูญเสียมันจะได้ไม่ต้องรู้สึกแบบ เสียดายนะครับว่า วันที่เขาอยู่ทำไมเราดูแลเขายังไม่ดีคือเหมือนผมไม่ค่อยได้คุยกับเขาเท่าไหร่นะพอโตมาผมคุยแต่ว่ามันไม่ได้คุยกันบ่อยนะครับเพราะว่าผมก็ไปเรียน ที่ต่างจังหวัดด้วยอ่ะมันไม่ค่อยได้เจอหน้ากันนะครับก็มีโทรมาหากันบ้างแต่ว่าไม่ค่อยโทรบ่อยเท่าไหร่โทรประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณ3 ครั้งเนาะมันไม่ค่อยบ่อยเท่าไงจริงๆมันโทรทุกวันอ่ะมันก็โทรได้นะผมว่าผม ทำได้ดีกว่านี้เนาะแต่ผมก็มากลับมาบ้านผมก็มาดูแลเขานะตอนนั้นเขาทรุดหนักผมก็แบกเขาไปโรงพยาบาลนะครับแล้วก็เขาก็หายหมายถึงออกมาจากโรงพยาบาลนะครับได้ก็กลับมาเป็นปกติมา2 เดือนก่อนเนี่ยคือ เพิ่งรู้ว่าปู่ผมเป็นมะเร็งอะไรเงี้ยนะครับเหมือนหมอเพิ่งตรวจเจอแล้วก็อาการก็ทรุดหนักแบบพึบลงมาเลยนะมันไวผมว่ามันไวเกินอะเพิ่งรู้แล้วก็เดือนกว่าๆไม่คิดว่ามันจะไวขนาดนี้ไงก็จบคลิปสำหรับคลิปนี้เป็นความทรงจำในชีวิตผมนะครับว่าวันนี้ผมเจออะไรมาบ้างนะครับแล้วก็สูญเสียอะไรไปแล้วก็ผมได้อะไรจากการสูญเสียครั้งเนี้ยผมได้ข้อคิดได้เรื่องราวได้ประสบการณ์อะไรจากตรงนี้นะครับขออนุญาตเก็บเป็นความทรงจำของผมไว้ในคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วกันนะครับ
ฉันใช้เวลาในวันเหงาๆเขียนจดหมายถึงเธอ ไม่รู้ทำไมทุกครั้งที่เขียนฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน เทคโนโลยีในยุคนี้ฉันก็คงตามไม่ทัน Facebook ก็เล่นไม่เป็นไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ก็เลยต้องมานั่งเขียนเรียบเรียงให้เป็นเรื่องราว อากาศหนาวที่เบียเบาๆมองดูรูปของเรา หวังว่าเธอคงสบายดีส่วนฉันก็ยังเหมือนเดิม แม้ไม่มีวัน